หนุนเชื่อไว้ขอบคุณผู้ใหญ่โยงหมู่สี่เด้อเจ้าหลายคนเป็นกษา ขอบคุณเสียแมวหมู่สองก็ได้พัฒนารวมกันมื้อนี้ขอบคุณเจ้าบ่เหล่าเลมพร้อมทั้งทั้งด้านอีพอกำนันสาเสียน อาบันบานแสนป่าปืมคุณพอได้จัดหามาหอรอศพเด้อย่ายตากะซอยงานวันดีงานกฐินคนเข่าหลายคนเพิ่นกะสาผมหมอลำเสียงดอกมยาอาจารย์เต่าเด้อผู้เข่าขอบคุณเจ้าบ่เหล่าลืม ขอบคุณสุกรรมสุฝ่ายครับออกจากเสียงอีสานแล้วเสียงก็ไปอยู่กับคุณพ่อ วีรพงษ์วงศิลป์เจ้าของหมักเมียเขาหมักแมงยิ่งกินเหล่าจำได้บ่แม่ปันสีว่าเสียงตัวอะไรไงกันจะเข้าอภี อาต่างอนุรักษ์วัฒนธรรมบ้านเฮาไปพร้อมกันเนาะ แล้วเพิ่นยังว่าสิบนิ้วยอขันน้อมวันท่าขันเบาว่า ละสวัสดี พ่อปู่ สวัสดีเด้อเมียาทั้งเอาอาอา นุ่มน้อยฟังคอยเออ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 สิโอก่อนเออ ละเด้อคุณแม่วัดย้อนอ่านด้วยขันทางเสียงเป็นสำเนียงคันทางลำไม่อยู่นำกันจนแจ้ง ละมาแสดงอยู่ถึงหันตาวันหวานเพิ่นยิ้มใส ผมหมอลำเสียงดอกแม่ ใหญ่ โยดงหมู่ตัวแม่ป้าหลายคนโมเพิ่นสา ลี ละทางบ้านบ้านเมื่อนี้นอเพิ่นได้ คุณแม่เพิ่นมีงานบุญกฐินเด้อน้องทานได้แจกทานเออเออเออมาโนตัง ระวังเลิกเกินกันเด้อเจ้าดังเป็นเล่าเพิ่นกะสามขอบคุณเด้อพ่อปู่ขอบคุณเด้อแม่ยาทั้งเอาอาอานุ่มน้อยทั้งเอาอาอาเด้อนุ่มน้อย เวฟ้า ขอ มาเวพรนอแฟนน้องเอ้ยอาย ลันเด อาสส่วนในพี่ละพงขอบคุณเสียงปรบมือ โอ้อีแม่ว่าคืออยู่เสียงคืออยู่มันคือตบหน่อยแต่แม่สาธุเด้อปูตายาบ้านผู้ใดตบมือให้เสียงนะคราวนี่งวดสิมาให้ถือเลข เอาคืออยู่พี่หมอแค้นก็อยากมีส่วนรวม <laughs> ออก